กรรมอีกอย่างหนึ่ง ท่านเรียกชื่อว่าอุปัถัมภกกรรม คือกรรมอุปถัมภ์กรรมสนับสนุน อุปถัมภ์สนับสนุน ก็คงเป็นได้ทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน คนที่โชคร้ายก็เคราะห์ร้ายไข้รุมอย่างนี้ ลำบากอยู่อย่างนี้แล้วยังมีเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาอีก หรือว่ารักษาหายจากโรคนี้เอาโรคนั้นเกิดขึ้นมาอีก อันนี้เพราะ ไปอุปถัมภ์ฝ่ายชั่ว แต่ถ้าฝ่ายดี ก็ดีนะ อุปถัมภ์ฝ่ายดีก็ดี มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ทรัพย์สินเงินทองก็พอมีจับจ่ายใช้สอย แต่ว่าคนมาคะยั้นคะยอให้ซื้อหวย ปกติก็ไม่ใช่เป็นคนเล่นหวย แต่เอาซื้อก็ซื้อสงเคราะห์เขา นั่นซื้อถูกอีก ถูกรางวัลธรรมดาไม่ว่านั่นไปถูกรางวัลที่หนึ่งอีก อันนี้เพราะกรรมนะอุปถัมภกกรรมของเขาดี เขาอาจจะเคยสร้างสม บุญกุศลฝ่ายที่ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น คนตกทุกข์ได้ยากหรือคนดีอยู่แล้วก็ให้ความอุปถัมภ์เขา หรือพบพระสงฆ์องค์เจ้า เดินทาง ด้วยเท้าไม่มีค่ารถ ก็จัดการถวายให้ว่าท่านไปรถเถอะเหนื่อยทางไกล จ่ายค่าพาหนะให้เรียบร้อยอย่างนี้ เรียกว่าอุปถัมภ์พระ หรือพระเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็แล้วแต่แหละนะก็ไปอุปถัมภ์ ทำให้ บุญอานิสงส์นั้นมาถึงตนโดยเร็วพลันในปัจจุบัน หรือไม่เช่นนั้นก็ส่งไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้เหมือนกัน แต่อุปถัมภ์ที่เราเห็นได้ในชาติปัจจุบัน ก็เป็นเรื่องที่เห็นกันอยู่นะมีกันอยู่ แต่เรื่องกรรมไม่ใช่มีอย่างเดียว นะกรรมมีเยอะ ต้องจำแนก แล้วแต่พฤติกรรมของคนว่า จะดี ร้ายปานใดนะ อุปถัมภ์ได้ทั้งฝ่าย บาปฝ่ายบุญนะ ก็ต้องระวังระวัง